โอเคครับผมสวัสดีครับมาจัสคายนะครับวันนี้มาเล่นโกดโนเต็ม นะไม่รู้จะเล่นไหมก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็โน แปดจุดห้า นะครับไฟ สอง ที L คือทะลุ เอ็ม พี อะไรไม่รู้ครับ เอ อี คือปืนเลเซอร์ยิงทะลุเหรอ มั้ง บี เอ บาร์อะไรไม่รู้ something เอส เอส คือพกระเบิดครับ เอ จี ลูกซอง ซี บี คืออะไรไม่รู้ครับแต่ผมเอา HK คู่มาเล่นไม่รู้จะเล่นไหมก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับ ผมกำลังคิดอยู่ผมจะเล่นมีดอะไรผมถือมาหมดทุกมีดเลยตอนนี้ เรียบร้อย ลมปาโด เชื่อผมได้หนึ่งครับ ผมวางเลยได้ไหม เฮ้ยผมไม่มีกันไฟอ่ะ หรือจะเชื่อ เออไม่น่าจะไม่กันเอาคนอื่นวะดูดิ มาจากข้างไหนได้บ้างวะเนี่ย โอเคตัวนี้เขาตายแล้ว เอ้าวางนู่นว่ะ รู้ว่าวางนี่เฉย อืมโอเคสวย โอ้ยถือว่าเล่นกันเป็นทีมอยู่เนี่ยเนี่ยแต่มันดึกแล้วนะครับอาจจะไม่ค่อยมีคนมาเล่น กูที่ห้องน้อยจริงมันเหลือแต่คนเก่งๆแล้วอ่ะมันเล่นยากแล้ว อุ้ย ตาดีซะด้วยดิ ทางนี้ได้ไหม เดี๋ยวขอเต้นกันนะครับ อยู่ทางนู้นตัวหน้าบีหน้าเกิดก็มี เนี่ย อันนี้ โอ้โห timing เจอพอดี เสร็จจะชื่อ โหเร็วมากเลยครับ เล่นอันนี้ไม่ได้เลยนะ เห็นปะเร็วมากเลย ด้วยความที่คนน้อยกว่าด้วย ยากอยู่ จะเล่นยังไงดีว่า เอา เป็นไม่น่าเลย
ไม่น่าห้าวเลย
<laughs> อุ้ยทำมิ่งที่ตกใจหมด <laughs> สะดุ้งเลยครับเมื่อกี้ โอ้ยนึกว่าจะไปแล้วอะไรวะเนี่ย ทำไมวิ่งทำไมจากทางนี้วะ นึกว่าจะไปทางนู้นแล้วครับเพราะว่าเหมือนก็เดินมาแล้วอะแล้วก็เดินกลับไปเฉยเลย แล้วคลิปโดดติดแล้ววะ
เสาคู่นะ
วางเออะ
ใช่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 
ล่าสุดต่อคู่ อืมยากอยู่ครับห้าหนึ่งนะ ห้าเอตัว สวย เกือบตายแล้วเมื่อกี้ แป๊บนึงครับบีวิ่งตัวกลาง
โอ้โห
ไม่ใช่เข้าระเบิดแล้วเหรอ
พบระเบิดแล้ว
เสียงมันอยู่แถวนี้เลยอะตอนเล็ก อุ้ยเสียงหลุดปะเนี่ย โอ้ timing อีกแล้วอ๋อ ตกใจเลยเมื่อกี้ โอ้โห น่าเกิดโดดแล้วครับ นี่ว่าแล้วเมื่อกี้เกือบตาย ตัวนี้อยู่บีอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอเสียงบีได้ปะ ไปเอ้ยเหี้ยโหมองไม่เห็น กลางกลาง เหมือนจะเดินทางเกิด อืมเป็นยากเลยครับทีนี้ ไม่ตายด้วย เมื่อกี้ยินเสียงโดดลงว่าจริงครับแต่ว่ายิงไม่ได้ เมื่อกี้ผมทำให้ ต้นเกมผมเบรกไปจังหวะหนึ่งเนาะแล้วเขาเหมือนเขามาด้านบน แล้วก็โดดลง
รีบกู้ระเบิดเร็วเข้า
ป่ากะสุ่มๆโดนด้วย <laughs> แต่เมื่อกี้รอดเพราะว่าฟันไม่โดนครับ ถ้าเมื่อกี้เขาฟันโดนมันจะเป็นอีกภาพหนึ่งเลยนะ ดักนี่แน่ๆแหละผมว่า นี่ผมไม่รู้จะเล่นตรงไหนดีเหมือนกันวะ ผมละกลัวเขาขึ้นมาดักข้างบนจริงๆ เฮ้ยอย่าตายนะ เฮ้ยเชี่ยทำหมีอะ เกือบตาย หน้าบีหน้ากลางอะ ไม่มีนะไม่มีนะไม่มีนะอย่าเยอะนะ เล่นยากนะหน้าไหน สวยตัวนี้อยู่บีปะ อยู่บีครับอยู่บีผมวางนะ โอ้ ทำไมไปตีหลุดๆอยู่หน้าผม เล่นรอเดียวไหม เพราะว่าคนนี้คมจัดแหละ อืม เกือบแล้วเมื่อกี้เพื่อนเกือบตาย นี่มันเกมเพย์แบบโดนยำ <laughs> ไม่แต่มันเดียว ปาสโดอยู่เอ อยู่ในเอ ไปอย่างโด เงียบกิ๊บเลยผมรู้จะคุยอะไรนะ อุ้ยโอ้โห <laughs> ตกใจ เสาคู่เนี่ยนะครับคานกลางอะ มันไปลงไหนวะ มันจะมีดักหน้าบีตัว หน้ากลาง หน้า บี ตัวหนึ่งตลอดเลย นะควันนะ เอ๊ะเป็นไหนวะรอดสไน
อยู่เสาคู่กัน
ผมไม่เห็นตัว บี อะ เมื่อกี้หน้า บี ไม่เห็น ใน บี ใน บี ในเกิดเขา เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับเจน เออ รอเดี๋ยว รอเดี๋ยวครับ
ชิบหายแล้ว
เอ้ย
โอ้โห สู้ๆครับผม
<laughs> ทันป่ะไม่ทันเนาะ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ผมตายโดนระเบิดไปด้วย เฉย ล่อเวลาครับเขาคมจัดเลยคนนี้ <laughs> ผมมีปัญหาเรื่องงานมองอยู่แล้วครับถ้ามองได้ดีกว่านี้น่าจะดีกว่านี้ ลองบนหัวโดนอะ ล่าสุดเจ็บอยู่กระจกครับ เราก็คิดว่าเขาจะโผล่แม่งไม่โผล่พอดี สุดยอดจัด มองยากอยู่นะ อยู่ไหนได้วะเนี่ย ไม่รู้จะมาทางไหนเลยอาจจะลงบนหัว สวยครับโหแล้วศูนย์ศูนย์หนึ่งเอาหมดสามตัว เกมข้อมูลจัดโค้ดเนี่ย คือแต่ถ้าตาดีด้วยก็จะอันนี้อีกแบบครับแต่ว่า บังเอิญบังเอิญ ควันหน้าบีนะครับ ผมอยากจะลง โอ้โหเกือบแล้วผม บีสองตัว อยากจะเล่นอยู่นะ เสียงอยู่ตรงนี้เนาะ หมาก็หอนถูกเวลาจริง ยาวยาว โอ้โห
โอ้ผมช้าเกิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอีกตัววิ่ง เกิดเหรอเกิดเกิด มากลางอ่ะ สวย เฮ้ย ถือว่าผมรอดได้คุ้ม จังหวะเมื่อกี้มัน กดไม่ออกว่ะทุกคน เดี๋ยวผมเบรกไปจังหวะหนึ่งก่อนครับไม่รู้ว่ามาไหมแต่เบรกไปก่อน วางเอเหรอ
ไม่เห็นเลยอะ
อะไรแบบ
โอ้โห
ไปไหน
เอ่อ บอกไงเดียว
<laughs> ผมยิงไม่ทัน
ยิงเข้า
โอ้โห timing เมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้ยิงโดนน่าจะได้ครับแต่ว่าเมื่อกี้ยิงไม่ทัน เขาเนี่ยเขาพอเขาไปเล่นแหลมแบบไม่วิ่งออกมาเช็คแล้วเราก็เล่นยากขึ้นเยอะแล้วครับ เราต้องแบบว่า หน้าเสาคู่ หน้าเสาคู่กับในเกิดอะ
หน้าบีมีตัวนะ
มันจะไปยาวแล้วป่ะ เออ ผมจะตายไปเลย โอเคโอเค โอ้โห
โอ้โหไม่ถึงนิดเดียว
ไวจัดอะ
แล้วผมไปถึงเขาแล้ว เสียดาย
รีเฟกไวจัดเลย
พบระเบิดแล้ว
นี่เชียกลางนะจ๊ะ
สู้ๆครับผม
แต่เราควรนอนเร็ว อ๋อกลัวออกนี่แล้วตายอ่ะ เนี่ยกูมีตรงเนี้ย
ระเบิดซีโฟสำเร็จ
เออดีดักไว้ถูก เฮ้ย มันกึ่งเชิงไหมมันก็ไม่กึ่งเชิงนะมันแบบไม่รู้เดี๋ยวผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมเล่น feel มั่วจัดเลยตอนนี้ เสียงไวจัดเลย
ยาวมีตัว
ระเบิดหาย
ไปครับ ฟอระเบิดเลยไหม
เปิดตกในเอครับ
โอเคเสียงกลางเมื่อกี้ครับ
ตกเดียว
ไปไหนเนี่ย
ระเบิดเร็วเข้า
มันอ้อมเกิดดีป่ะ
เหมือนอยู่ยาวใช่ปะ เดีย
ยิงไม่โดน โอ้โหไม่ตายอ่ะปืนมันดีด <laughs> โอเคสองสองแล้วครับตอนนี้
รู้ก็
เออตัวคมเขาออกอะ จะเล่นวางเลยไหมครับมีเอตัวนึง
ปาโดอยู่บีนะ
โอเคงั้นผมวางเอนะอีตัวอยู่ในเกิด
โอเคครับ
ระเบิด ซี โฟร์ สำเร็จรีบมาป้องกัน
ปาโดวิ่งกลางไหม
โอเคครับ
ปาโดอยู่กลางครับ เห็นแล้วมั้ย โอ้ยโหติดชะงัก skill เขาเขาเล็งประตูอยู่ เอ้ย timing ดี <laughs> หันพอดี มัน patch ใหม่มันอันนี้นะเรียกว่านะ เดี๋ยวผมเซตทางนี้ไปเลย เอ่อข้างบนจะโดดลอง อุ้ยโอ้โหขาดมาไม่เห็นข้างคือหน้าประตูหน้าประตู ประตูอยู่ในท่อปะ
ปาโดอยู่ในเอ สัน
เอ้ยลงเอแล้วมั้ย เสียง เสียงมันแบบมันปุ๊บ เอ้ยโอ้โหรอดได้วะนะ <laughs>
อู้หู
ระเบิดอะมีไหม
ไม่มีอ่ะ
อู้โดดไปแล้วปะนะโดดไปแล้วออกเกิดแล้ว เชื่อมอ่ะ ท่อ เฮ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบเข้าหัวเหมือนกัน <laughs> ระเบิดควันโด
ใช่ใช่ใช่
อ่าพี่ทำคลิปโกดอยู่ครับ เฮ้ยโอ้โหทำมี่ <laughs> หน้าคอมหน้าคอมดักนี่สองตัวละ
เล่นอะไรอยู่ข้างนะครับ
เล่นโกดอยู่ครับทำคลิปอยู่ ทำวิ่งแบบอันนี้หมดพอดีหายใจหมดพอดี สิบเอ็ดต่อเก้า <laughs> โดนนำอยู่ เล่นมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว
ไหนปาดูอ่ะ
ไม่ไม่รู้ครับเสียงสุดท้ายอยู่หน้าเอมา อุ้ย <laughs> เหยียบอยู่นะ <laughs> เป็นสุดท้ายครับเป็นสุดท้าย
อ้าว อ่ะพี่ซุปไก่ ปิดไมค์
ผมไม่ได้ดูเอนะ ระเบิดไม่ตกเลย สวยครับโอ้โห
เราต้องชนะเราต้องชนะ
<laughs> เสียงเร้าใจ
วางวางวางไวเลย
เอ่อ
เอ
ไม่ไม่ปาระเบิดควันนะไม่ได้ปาควันนะ เฮ้ยปาอยู่คอม เฮ้ยผมผมรอโดได้ เฮ้ยโดอยู่ข้างล่างโอ้โหทำมิ่ง ไอ้เหี้ย <laughs> ลงลงไปเล่นเมื่อกี้แหวนเห็นแล้วมันอะ เล่นกับเวลาก็ได้ครับ โดดขึ้นข้างบน ขึ้นอยู่หน้าเกิดเหรอ ประตูกลาง สวยครับสวยครับได้แล้วได้แล้ว <laughs> ลงระเบิดลงระเบิด <laughs> เดี๋ยวผมจะเบรกจังหวะยาวไว้ก่อนหนึ่งจังหวะ ผมก็จะปา A ไว้ครับให้เสมือนว่าเราเล่น A แต่เขาน่าจะ อ่านออกหมดแล้วมั้งว่าผมปา option ออกเฉย
โอ้เดียว ท่อมาดูในท่อ
เรียบร้อย โอ้โหหลังไม่ทัน <laughs> เกมของพี่นี้ก็จบเป็นเท่านี้นะครับเพื่อถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เล่นได้เท่านี้นะครับเฮ้ยไปละเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ